เผยเรนเดอร์ realme GT Master Edition ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด ห้าจี ให้แรม สิบสอง กิก กล้องหลังเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มีชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ เผยเรนเดอร์ realme GT Master Edition ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด ห้าจี ให้แรม สิบสอง กิก กล้องหลังเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มีชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีข้อมูลว่าทาง realme เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นพิเศษ อย่าง realme GT Master Edition ล่าสุดครับก็ได้มีการปล่อยภาพเรนเดอร์ตัวเครื่องออกมาให้ชมกันแล้วครับ realme GT Master Edition มีหน้าจอเจาะรูใส่กล้องหน้า พร้อมกล้องหลัง สาม ตัว โดยมีฝาหลัง สาม สไตล์ ซึ่งหนึ่งในนั้นใช้วัสดุแบบหนังเทียม ส่วนอีก สอง สีเป็นแบบกระจกด้านครับ ทางด้านสเปคของ realme GT Master Edition คาดว่าจะใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด ห้าจี ต่างจากรุ่นปกติที่ใช้ชิปตัวท็อปอย่าง Snapdragon แปดแปดแปด และให้เลือก แปด กิกกับ สิบสอง กิก ส่วนรอมมีให้เลือก หนึ่งร้อยสิบแปด กิกกับ สองร้อยห้าสิบหก กิก มีหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว ความคมชัดระดับ Full เอช ดี Plus ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และกล้องมาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ คาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น realme GT Master Edition จะเปิดราคาที่ยุโรปในรุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยแปด กิก อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท และรุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ยูโร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการระบุถึงวันเปิดตัวนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ